มีใครที่อยู่กับเองแล้วได้ดีมีสุขบ้าง ผู้หญิงกาลกินีอย่างเอง มีแต่จะดึงให้เขาตกต่ำระยำยับไป
แขกเขอเลยที่ไหนไล่ออกไปให้หมดเลย วันนี้ฉันไม่มีอารมณ์รับแขก
แต่แขกเขาบอกว่าเขามาจากบ้านแล้ววีวานนะคะ
บ้านเราวีวาน คุณชาย คุณชาย ชาย คุณชาย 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 หม่อม
ใช่ ข้าเองอีสา เองลุกขึ้นเถอะ ที่นี่บ้านเองไม่ใช่บ้านข้า
เชิญหม่อมนั่งก่อนค่ะ
ไม่ต้อง ข้ามีธุระจะพูดกับเอง เรื่องชายระวี เองได้พบกับชายระวีแล้วนี่ใช่ไหม
ค่ะหม่อม คุณชายทั้งดี ทั้งงาม หม่อมเลี้ยงคุณชายมาดีเหลือเกินค่ะ
ใช่ ข้าถึงทนไม่ได้ ถ้าเองจะมาทำลายอนาคตของเขา เองเสนอหน้าออกมาแบบนี้ ถ้าหากใครรู้ว่าเองเป็นอะไรกับชายระวี อนาคตของเขาก็คงจะพังพินาศไม่มีเหลือ
สาไม่เคยคิดจะบอกใครนะคะ
เองแน่ใจนะ งั้นสาบานได้ไหม ว่าเองจะไม่ปริปากบอกใครว่าเองเป็นอะไรกับชายระวี
ให้สาตายไปตรงนี้เลยค่ะหม่อม สารู้ตัวนะคะ ว่าสาเลวทรามต่ำช้าแค่ไหน แต่สาก็ไม่เคยคิดที่จะดึงคุณชายมาแปดเปื้อนด้วย สาขอความกรุณานะคะหม่อม ให้สาได้เห็น ได้รัก ได้ใกล้ชิดให้รู้สึกได้ชื่นใจบ้าง สาขอแค่นี้ได้ไหมคะหม่อม นะคะ
ถ้าเองรักคุณชายจริงอย่างที่ปากว่า เองต้องอยู่ให้ห่าง อย่าหาว่าข้าใจดำเลยนะอีสา ที่ผ่านมา มีใครที่อยู่กับเองแล้วได้ดีมีสุขบ้าง ผู้หญิงกาลกินีอย่างเอง มีแต่จะดึงให้เขาตกต่ำระยำยับไป ถ้าเองรักลูก เองก็อยู่ให้ห่าง อย่ายุ่งกับเขา ข้าขอ
ผ่านมา ผ่านไป หรือหัวใจไม่เคย หยุดพัก สอหาเรื่อยมาความรักรัก ได้ประจักษ์แล้วเลยพ้นไป